เปลี่ยนเด้อตัวนี้ ร่างเปลี่ยนตัวนี้
เพิ่นมาบอกบ่
เออ
โอ้หลังหลังจากเข้าไปเอา นั่งเอา
มานอนแล้วเฮามานอนปึ๊บมาเปลี่ยนนี่ขึ้นนั่นเลย ล่างเปลี่ยนล่างอย่างเดียว
ให้เป็นแนวทางและความบันเทิง
เป็นทะเลล่าง
เลขล่างตัวเดียวเปลี่ยนตัวเดียวสุดท้าย
อืม
เพิ่นมาว่าจังไดบ่
เป็นว่า ฝันว่าเพิ่นมา เอาอหยังมาไว้ มาว่างเลยเอามาเฮ็ดหยังบ่เอาหรอกว่าหั่นบอกกับเพิ่น
เออ
เอาว่า เปลี่ยนเลขให้ตัวนึงว่าหั่น
โอ้
เลยถามเปลี่ยนตัวไหนล่ะปู่ เปลี่ยนร่างว่าหั่น
อืม
ร่างมันบ่แม่นว่าหั่น
อืม โอ้
ร่างนี่บ่แม่นแต่บนนั่นแน่นอนเพิ่นว่าจั่งซี้
โอ้
บน
เอาพี่น้องเนาะมาติดตามพ่อสัปเหร่อ
ครับผม
เอ่อเนาะมื้อนั้นได้ยินข่าวว่าไปนั่งเอาโชคเอาหมานมันบ่พ่อ
ไปนี่นะ
อ่ามองไปไปเอาอยู่น้ำพุ่ม อ่า
วัดเก่าเขา
มองหันติ
เป็นสินเก่าติบ่
วัดเก่า สิมเก่า
โอ
ประตู้สิมนี่หมู่เฮาไปนั่งน่ะ
เอ๊ะ
ประตูสิมเนี่ย
เอ๊ะ
หัวมันว่าเจียวทั้งหัวมันเพิ่นสิเวียนมาบ่ได้ก็เลยเอาหน้าประตูของเพิ่นออกไปหาโลด
โอ้
โอ
เพิ่นคงสิ้เบี่ยงขาสิไปแล้วนี่หั่น
เอ๊ะ
ติ
เออเฮาไปสั้นจริง
โอ
โอ
ๆ สิออก้เดิน้ทางแล้ว
เขาเขาไปได้ก่อนบ่ทันเลย
แต่ว่าบ่ทันก็บ่เป็นหยังเรียกมาเอาแบบเพิ่นกลับขึ้นมาคือเก่า
โอ้
เออ
อืม
เป็นซิม
แต่ตามที่จริงเพิ่นอยากให้เน้นล่ะบอก
อืม
เพิ่นเพิ่นบ่อยากบอก
เพิ่นเป็นพระนี่คือเดือนวันนี้
อันอันนี้ชุบน้อยเลยเป็นเน้น
โอ
โอ้
้
แต่ว่าปูนี่ นุ่งผ้ากระเบนคือเก่า
อ่า
ปากกระเบนสีแดงคือเรา
สีแดงคือเก่า ปูนสีน่ะชื่อคนเออชื่อคนปูนสีดิ
ผู้บุญศรี โอ้ลืมชื่อแต่แล้วเนาะ
โอ
นี่เที่ยวเที่ยวจะปีลงไปฮอดพุ่นอยู่ย่าง
้ อ่า
โอ้
เส้นเที่ยวคนมันน่ะห้องนี้ไล่ขึ้นไป
นี่
โอ
ข้าง้กับพูดใจหน้าซ้อนพุ่น
โอ้เพิ่นเพิ่นสิมาพักอยู่นี่ติปกติเพิ่นเออ
อ่า
วัดเพิ่นอยู่นี่
เพิ่นเพิ่นอยู่นี่
โอ
เออเพิ่นตั้งกฎอยู่นี่
้ อืม
วัดเก่าเนี่ยประตูสิมเฮานั่งเอามือน่ะประตูสิม
นี่
อ่า
ประตูสิม
เออ
แต่นั้นทางหลังเพิ่นสิเวียนมาบ่ได้
โอ้พอต้อง
ตามที่จริงเพิ่นเอาทางหลังขิงมันสิบ่คิว
โอ้โอ้
อืม
เพิ่นบอกตั้งงวดก่อนนี่อย่ามาเอาหลังขิงเด้อ
เออ
เอาเข้ามาเอาหน้าขิงเขามาก็มาขออยู่หน้าขิงเลย
เออ
ก็สิให้โลด เพิ่นว่า
เอาทั้งนาเลย
ทางหน้าหมู่เฮาไปนั่งมื้อนั้นทางหน้าแล้วหั่น
เออ
แต่ว่าเพิ่นมาเปลี่ยนให้ได้ล่ะ เปลี่ยนร่างมาเป็นศูนย์ เปลี่ยนข้างหลังมันน่ะ
เป็นข้างหลัง
เออเปลี่ยนเปลี่ยนสี่ออกเอาศูนย์ใส่เป็น้เจ็ดศูนย์
โอ
โอ้
เดี๋ยวนี้
ไปไปเมื่อนั้นไปนั่งส่งเอามันบ่พ่อ
นั่งช่วงเอา
เพิ่นให้ตัวใด
ไอ้ เพิ่นให้น่ะแปดสี่สอง
โอ้สามตัวแปดสี่สอง
แปดสี่สองสาม
โอ้
แต่ว่าเรื่องอย่างมันเป็นเจ็ดสี่
อ่า
บัดนี้เพิ่นเลยว่าเปลี่ยน
อ่า
มันบ่แม่นเจ็ดสี่
มองเจ็ดสี่
เพิ่นว่ามันเป็นเจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
โอ
คุณมาเป้ลี่ยนให้จังซั่น
อืม อ่า
ก็กับเพิ่นว่าห่วย นี่มาเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหลังแท้มันสิคิวบ่
อ่า
แต่ว่าตัวบนน่ะคิวอยู่หรอก
แม่นอยู่แม่นบ่
ได้ละ ได้แล้วว่าซั่นแต่ว่าตัวล่างนี่มัน จะเป็นข้างๆอยู่เปลี่ยนอยู่ว่าซั่น
โอ
ได้ถามเปลี่ยนตัวใดล่ะกูเอาตัว
้
เออ
อืม
ใดใช้
อืม
เอาศูนย์ใจมันจะสิเป็นเจ็ดศูนย์พัน
โอ้
เพิ่นว่า
อืม มาบอกคืนนั้นเลย
เดี๋ยวมาบอกขึ้นเฮาไปสู้เลยมานอนก่อนสิแจ้งมันเพิ่นมานำบอกเลย
อืม
เพิ่นว่ามันแม่นอยู่สินะตัวบนมันน่ะแม่นคักๆแล้ว
เออ
บ่ให้ติดเก่าดอกเนาะ
อืม
แต่ว่าเพิ่นมาจำ จำว่าสามงวดให้สามงวดนี่ล่ะว่า ตอนนั้นเด้อได้สามงวดเท่านั้นเลย
คนสิแค่สามงวดเท่านั้น
เท่านั้น
อื
เออ
ม
จะได้ไม่ก็จะจัง ว่ากันไหมว่าหั่นเพิ่นว่า
เออเออ
ห่างๆสามสี่เดือนจะมาหาปู่อีกแค่นี้ว่า
โอ้คันได้สามงวดแล้ว
ท่านได้สามงวดแล้ว
อืม
เพิ่นว่า
อืม
ห่างๆตรงมาสามสี่เดือนจะมาหาปู่แค่นี้ก็สิได้คือเก่า
โอ
เพิ่นก็ว่าจังซี่
้ อืมอืม
เพิ่นบอก
เพิ่นสิไปนั่งสมาธิที่จังไดคือ
เพิ่นสิไปนั่งสมาธิเดินเพิ่นสิไปเดินจงกรม
โอ้พอพอปล่อยเลขชุดนี้
ไปเรียกแล้วก็ไปเลยดิหั่น
เออ
อืม
สามสามงวดติดปุ๊บอันนี้เพิ่นก็สิไปนั่งสมาธิทำ
ไปเลยบ้าน
อ่า
นั่งแล้วที่ซ้ำเพิ่นเลย
สมาธิญาณของเพิ่น โอ้
เพิ่นก็สิไปสามเดือนสามเล่าเพิ่นเพิ่นไปแล้วครบสามเดือนเพิ่นจึงสิงอขึ้นมา
อืม มองนี่ติ
เออมองเนี่ย ตั้งตั้งผู้ปี
เออเออ
ผู้งวดเลย
โอ้ ที่เขาสามงวดเท่านั้นก็สิเพิ่นก็สิไปเลย
ไป ไปที่สร้างล่าเฮาไปเลย โอ้กูบ่ได้อยู่เลยสิไปแยกสามเดือนจังสิงอขึ้นมาเพิ่นบอกเลยหรอกเพิ่นเพิ่นมาบอกผมเลยหรอก
อื ม
โอ้
เขาฟ้องกันผมเลย
อืม
เพราะว่าผมมัน ติด กันกับเพิ่นน่ะนะ
อืม
เออ
อะไรเป็นลูกน้องเพิ่นก็ว่าได้
อืม
เลย เพิ่นก็เลยไป
อ่า
ไปครบสามเดือนกลับขึ้นมามันอยู่ของเขา
อ่า
แบบครบสามเดือนไปนั้น ทุกเที่ย
อืม อันเมื่อนั้นบ่ได้ถามครับเนาะเหมือนเพราะว่าอันอยู่กับเพิ่นก็เลยบ่กล้าถามเมื่อนั้นเพิ่นออกมาจากคน
ฮะ
เพิ่นออกมาจากคน
ผู้เดียว
ผมว่าคนเดียวเลย
เออ บ่เกี่ยวน้ำยินน้ำยังบ่เกี่ยวน้ำไผ มาตู่เพิ่นเลย
เพิ่นยืนแล้วบอกยังไง
เออเพิ่นยืนบ่นั่งน้ำเฮา
เนี่ย
เออ
ยืนเว้าเลยนี่
อยู่
หน้าเฮาเลยนี่
ยืนคุยกันเลย
โอ้ยืนหันหน้าใส่เลย
ใครจนบ่ลงมือนั่นเพิ่นกดไว้อยู่
เนี่ย
อ่า
กดไว้ให้ได้อยู่
โอ้
คือเทียมันตึง ตึงปิ้นหน้าปิ้นหลังผมตัว
เนี่ย
เออ มือมือนั้นใจดีเจอที่หัน บ่เห็นให้ลง
อืม
อืมเออคือคือว่า ผู้บางคนไปเอาของคันในร้อยบก
ร้อยบก
อ่า
แต่ว่าสิหลายแล้ว เจ้าของป่าอ้อยแม่นบ่
เออ
อืม
มากินอ้อยอยู่ เพิ่นเอาปลาแดงมาบอกมา แรงไปบอกเพิ่นสามตัวเพิ่นซื้อเนี่ยว่าแล้วมันสามล้านกว่า
โอ
โอ้
้
แต่ป่าอ้อย
อืม
จะกินเป็นปลูกอ้อยว่าเฮาลงไปมันทางมันไกลเฮา
เออ
หกมัน
เออ
มาปีแรกได้เสาชื่นเลย
อืม
ห้าปี
บอกสามตัวยังโจ้งยังบ่บ่ไม่ผิดเป้าเลย
โอ้
อืม
แต่ว่าเพิ่นนับถือบัดเพิ่นได้แล้วเพิ่นสิมาเอาเพิ่นเอาหัว เอาไก่เอาหยังมาถวายเพิ่นผม
เออ
อืม
หรือพุทธเลย
โอ้
อ่า
มันบอกของท่าน
เพิ่นกินแล้วเพิ่นบ่ให้
โอ้
จังว่า
โอ้คันกินข้าวแล้วบ่บ่ให้
ให้ บ่ให้ให้ก็ให้ตัว
โอ้คันได้กินข้าว
เว้ยอยู่ไสคือกันเดี๋ยวผมโลด
เออ
ตามพวกผมไปนั่งเอามานี่
เออ
อยู่นี่แห้งคักนี่ อยู่หน้าประกัน แต่ว่าหันบ่ให้สองตัว
เออ
เอามองนี่
มองน่ะแต่ว่าหันแม่น
โอ้
เออ
งวดนั้นไปโอ้ย ชื่อบ่ได้หรอก
เออ
พี่น้องเอ้ยมันเป็นหนังเด้อผู้ ที่ อัน อันแล้วอันชื่อบ่ได้ไปหาชื่อก็บ่ได้หรอก
เออ
ตัวไหนเราบอกแล้วเพียงสี่หนึ่งเด้อหั่น
เออ
เออ
ไปหาชื่อเจอก็บ่ได้ออกมาแล้วสี่หนึ่งครับ
ป้าโท
โอ้
อ๋อ
ไปซื้อบ่ได้อีหลีเลย
ไปซื้อบ่ได้อีหลี
อ่า
เพิ่นบอกเลยนะไปซื้อบ่ได้เด็กตัวนี้ว่าหั่น มันจำเด็กเขาหั่น
อืมอืมอืม
ตัวไหนล่ะปู่หั่น สี่หนึ่งหั่นไปซื้อเอาหั่น
อื
เออ
แต่ก็อย่ากลับเด้อ
ม
เออบ่ให้กลับอีกต่างหาก
เออ บ่ต้องกลับเลยกลับมันสิลุยว่าหั่น
อ่า
ออกมาก็สี่หนึ่งตรงๆเลยนะ
โอ้
บ่ได้จักคนมันซื้อบ่ได้
เออ
เออ
ซึ่งก็ซื้อได้มันก็ได้แล้วพวกเขาซื้อควันเนาะ
อ่า
ของโตใกล้มือจังไปเอาจังสิออกมือไปเอายังมือแรงจะมือเนี่ย
โอ้
โอ้มอพวดเต
ก็เลยซื้อบ่ได้
มันมอโพด
เออ
อ่า
เออไปเอาเนิ่นๆไกลๆนั่นบ่ล่ะ
อ่า
เออ
ไปเอาไกลๆ
พอสิ พอสิได้หาไว้
จังสิออกวันที่จังสิ เข้าไปวันที่เจ็ดยี่สิบแปดหรือยี่สิบห้าไปจังซั่นสิ
อืม
เออ
คือ
อืม
มันค่อยขึ้นว่ะ
เอออันนี้เจ้าเจ้าไปเอา โอ้
เออ
เออ
ว่าอะไรเลยเหรอวะที่
โอ้ยเจ้าใหญ่หมานะไปแก้ไปแก้ไม่ไป
เออ
เออแต่ว่าอยู่
เออ
ออกปุ๊บไปเอาเลยบาด
อยู่พุ่มอยู่หมองหมองเข้าไปเอาหมองปูเอ่อจงกระเบนแดงเพิ่นมาเบิ่งนี่แล้วเพิ่นมาหานี่ ตรงนี้สามตัวเตะเลยสิ
สามตัวเป๊ะ
แต่ว่าตัวสองตัวนี่ยังมีปัญหาบ่
หรือจะมีปัญหาเลยล่ะ
เออ
ทุกบ่ทุกทุกงวดที่ผ่านมาไหมทุกตั้งแต่ผ่านมาไหม
บ่เปลี่ยนหน้าก็เปลี่ยนหลัง เอาเออสะพานมา บ่มีปัญหายังมีปัญหาอันเดียวนี่มือมือขึ้นนั่นล่ะ
เออเออ
เออ
นี่เท่านั้น
โอ้
คือเทียบกับสัมบาล่างกับล่างบุญต่ำเลยสัมบาบุญกับ้บุญต่ำเลย
โอ
อ่า
เออ
โอ
นี่นี่มือขึ้นนั่นมักเย็นเลย
้
เออ
มันเป็นอย่างที่จะมาถามเว้ากับเพิ่นอยู่เลย ในความฝันได้นักนั่งเว้ากับเพิ่นอยู่
อืม
มันเป็นจังไดกูคือมาเปลี่ยนเพื่อ เปลี่ยนแล้วมันบอกฟ้าวโพดเลย
โอ้
อ่า
เอาบอกฟ้าวจังไหนก็คือจังผมก็คือจังเว้านำกันอยู่ผมก็ยัง
อ่า
บอกกับปู่บอกปู่อยู่ให้
เออ
คักคักคักจังไห้เด้อ
อ่า
เออ
มันจังนิยมก็บอกกับปู่อยู่ในความฝันว่า
ครับผม
เออ
นั่งเว้ากัน
โอ้
ขอโทษขออภัยเด้อหมดว่า
เออ
โอ้
ว่าน่าจะว่ากันไหมเดี๋ยวกันตะวางตีบ่
เออ เออโอ้แต่พอเหล็กล่างอย่างเดียว
เออเออเออจังจังก็เปลี่ยนไปเนาะเอาก็ได้จะปูแล้วผมบ่ได้ให้เด็กเนาะว่า
เออ
อืม
ตัวไรล่ะปูเอาศูนย์ใจเด้อว่าซั่น
โอ
แต่ว่าให้กลับได้แล้วว่าซั่นบาท้
้ โอ
โอ
ให้กลับน้ำแม่แบบนี้
้
เออศูนย์น่ะให้กลับน้ำแน่ว่าซั่น กลับจังไดล่ะปูก็สอบฮู้จักอยู่กลับแต่ว่าหั่นจอ
อ่า
กลับจังไดโอ้ยมันคือโง่แท้หั่นนี่ว่าซั่นก็เอาศูนย์ได้หน้า
เออ
เอาเจ็บไว้หลังหั่นตัวว่าซั่น
โอ
อ่า
้
อ่า
ฮู้จักว่ากลับอยู่แต่ว่าหั่นเฮ็ดโง่ใส่เพิ่นซื่อ
โอ้กลับ
มาแบบไรซั่นนี่
เอากลับน้ำครับพี่ครับผม
อืม
นี่
อื
คนบอกกลับก็ต้องกลับน้ำเด้
ม
ต้องกลับ
อพี่ครับผม
ต้อง
อืม
เอาพอ
กลับไว้
โอ้
วันพุ่งก็เลยฝัน
แต่ว่าสามตัวนี่คืออยู่แล้ว
อยู่แล้ว
ปาดโอ้
จับเป้าได้ละสามตัวอยู่ครับ
อืม อืม อ่าพี่น้อง
ผมแคปหน้าจอไว้ครับพี่ครับผม
อืม
ยืนยันแล้วนอนยันยืนยันแล้วครับ
เอ่อ
ปูคนว่าเปลี่ยนตัวท้ายให้
อืม
จากเจ็ดสี่เป็นเจ็ดศูนย์หรือว่าศูนย์เจ็ดครับด้วยพี่ครับผม
อ่า
ปู ปู จงกระเบนแดงมาที่ว่า
เออ
โอ้ซื้อเพิ่น
ปูจงกระเบนแดงเป็นนุ่งจงกระเบนนะครับสีแดงมาหา
อ่า อ่า
ก็ได้คนว่าปูจงกระเบนที่จริงแล้ว เป็นปู ต้นไส้บ่
สุดโพ
ต้นโพ
โพใหญ่
โอ้
อ๋อ
เอา
อ่า
พี่กับพิจารณาบังคับพี่กับผม
อืม
นะครับเนาะพอศูนย์คนมายืนยันให้คักให้แน่ครับ
อ่า อ่า
โชคมาลำด้วยเป็นเศรษฐีครับผม
อ่าครับผมเอาเฮงๆปังๆน้ำกันพี่น้อง
ครับ
เนาะร่ำรวยร่ำรวยอ่าสามตัวเม็ดเดียว เนาะ อ่าสำหรับตัวเลขแนวทางครับผมสวัสดีครับ
แต่ว่า